ท่านเปาครับ ไปกันใหญ่เลยครับ พี่น้องที่พากันเฮ็ดคลิปเรียว พากันเฮ็ดงานแล้วก็ฟ้อน
ต้นทุนเดิมเพิ่นอาจสิเป็นคนมักม่วนก็ได้ เพิ่นก็เลยถ่ายออกมาแบบนั้นตั๊วท่านกงสุล
แต่กี้นี่ปากเกิกเชี่ยวท่านเปา แต่พอมาเฮ็ดคลิปเรียวนี่ เอิ้นกินแต่ข้าว เต้นก็เป็นบัดนี้
พ่อกูติไปเฮ็ดคลิปเรียวนี่ เฮ็ดคลิปใส่เบ็ด บ่ได้ปลาพอโต ว่าสิไปหาซื้ออยู่ตลาดมาใส่เบ็ดไว้
เป็นหยังคือต้องไปซื้อปลาตลาดมาใส่เบ็ดท่านเปา
อยากเฮ็ดคอนเทนต์ใส่เบ็ดได้ปลาค่อใหญ่ซั่นแหล้ว เหลียวเบิ่งในน้ำบ่มีฮอดปลา อยู่ตลาดก็ยังบ่มีเนาะ ปลาค่อก็ได้
แต่ก่อนก็เห็นแม่ค้าจับขังใส่กะละมังไว้หลายโตเด้ครับท่านเปา ซุมื้อคือบ่มี
สิมีจั่งใด๋ พ่อใหญ่แก่นกับพ่อใหญ่สู้ ซื้อไปใส่ต่งไว้แล้วไปถ่ายคลิปเรียวว่าเจ้าของได้ปลา
ท่านเปาคือบ่บอกอีพ่อซื้อปลาตัวที่อยู่ในเข่ง
โอ้ย เว้าคือได้ล่ะเนาะ ตัวที่อยู่ในเข่งกับพวกที่อยู่ในโฟม ที่เขาเอาพลาสติกแรปไว้นั่นน่ะ
อันนั้นมันปลาทูตั๊วครับท่านเปา หนองน้ำบ้านเฮาไสสิมีปลาทูก็เว้าไปทุกที
นั่นตั๋วอีกล่ะ มาฉากเดียวก็ว่าบ่เข้าหู คือจั่งบ่ถืกท่าแท้เนาะบาดนี้ จั่งใด๋สิมาตั๋วเอาปลาทูไปใส่เบ็ดไว้วะนี่
นาบ้านเฮามันต้องมีปลาดุกครับท่านเปา ท่านเปาไปซื้อปิ้งปลาดุกกับแม่ค้าตำบักหุ่ง
เออ พี่น้องไทบ้านเฮาบ่ได้ปึกเด้อ คือเจ้าเข้าไปเบิ่งอะนะ ยกคันเบ็ดขึ้นมา ปลาทูบังแล้วมีเกลือโห้ยพร้อม
คือบ่บอกอีพ่อซื้อปลาอีฮื้อครับท่านเปา
เออ แม่นแล้วเว้ย ยกเบ็ดขึ้นมามีปลาอีฮื้ออยู่ ไทพี่น้องก็ปาดใส่เบ็ดหมานได้ฮอดปลาอีฮื้อ
ท่านเปาครับ ปลาอีฮื้อมันอยู่ในทะเลตั๊วครับท่านเปา เดี๋ยวพี่น้องก็จับได้ว่าท่านเปาเอาปลามาใส่เบ็ดไว้
พี่น้องก็สิจับได้อยู่บ่แม่ เฮาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักแกล้มออกล่ะ มันสิเป็นพิษสงสัยอยู่บ่ดู จับบ่ได้ดอก
จั่นเจ้าเห็นด้วยครับท่านเปา เอาปลาอีฮื้อใส่เบ็ด
สั่งหวังเฉามาหั่นไปซื้อปลาอีฮื้อมา บอกเขาแยกน้ำจิ้มให้กับผักแกล้ม
ท่านเปาเอาแหมคักบ่ครับ ถ้ามันแหมคักนี่ มันอาจสิหดน้อยลงเด้
บอกแม่ค้าค้างไฟแป๊บเดียว อย่าให้มันหดหลาย อย่าไปบอกเพิ่นละว่าเฮามาใส่เบ็ดตั๋วพี่น้อง
แสดงว่าคลิปเรียวมื้ออื่นน่ะ ท่านเปาสิเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดแล้วก็ได้ปลาอีฮื้อกับปลาทูแม่นบ่ครับ
เจ้าว่าสิมีผู้ใดลอกคอนเทนต์เฮาบ่ล่ะ อุตส่าห์คิดมาอย่างดี ถ้ามาลอกกันนี่ จักสิหาคอนเทนต์หยังมาลงสู่เบิ่งเด้ และพวกหนึ่งที่ก๊อปคลิปไปลงติ๊กต็อกดีๆนั่น ย้านได้เหมารถสองแถวพาพี่น้องไปยาม
ท่านเปาต้องบอกว่าช่องจริงของเฮานี่เป็นช่องแบบใด พี่น้องเพิ่นสิได้เข้าใจและกดติดตาม
ช่องจริงคนสิเบิ่งสิแชร์น้อยๆดอก ช่องปลอมนี่แชร์เป็นล้านห้าตำปลอมวะนี่
แสดงว่าท่านเปานี่สูนแฮงแม่นบ่ครับ ที่คนมาเอาคลิปเฮาไปลงช่องเจ้าของ
จักสูนบ่สูน ถ้วยซุปบักเขือกูวีใส่หัวก็ได้เด้อ ปุ่มแชร์อยู่มอๆก็คือบ่กดแชร์ไป อันนี้ก๊อปไปเป็นดุ้นวะนี่แม่ห้วย
ท่านเปาอยากบอกอิหยังพี่น้องคนที่ติดตามเฮาแหน่บ่ล่ะครับ
เลิกความคิดจักเทื่อแหน่คนเบิ่ง เลิกเอาซุปบักเขือมาให้ข้อยกิน ลาบงัวบ่อึดบ่อยาก ของฝากมันแม่นบักเขือหาต่ำมัน